กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FIFA Online 4นะครับผมวันนี้เราอยู่กับกิจกรรมใหม่คุณผู้ชมครับชื่อกิจกรรมว่า Taca Taca ครับผมนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะครับน่าจะเป็น FIFA 888 นะครับ <laughs> มีให้เราลุ้นแจ็คพอตด้วยครับผมนะอันนี้คือกิจกรรมใหม่ทาง FIFA Online 4 อัปเดตเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชมครับก็นี่ครับผมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูหน้าตาครับผมนะข้างล่างจะเป็นรางวัลของผู้จัดการเนาะนะครับอ่ะโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะเผื่อใครไม่ทราบก็เหมือนเราใช้ cash คุณผู้ชมครับผมนะแล้วมันก็จะยิงเข้าประตูนี้ผมลองแล้ว1ครั้งนะฮะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเรายิงไปปุ๊บนะครับผมนะมันก็จะสุ่มจากนี่ฮะมันจะมี BP FC Jackpot ครับผมคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าได้แจ็คพอต3อันครับผมนะหรือว่ายิงเข้า3ลูกเนี่ยรางวัลจะอยู่ตรงนี้ครับจะเป็นทางด้านของแจ็คพอตใหญ่อันนี้น่าจะมาจากการใช้ cash ของคุณผู้ชมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับซึ่งนี่ฮะตอนนี้มีคนได้รางวัลใหญ่นะครับ600,000 cash นะครับผมแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น 400,000 หรือ 40,000 เนี่ยไม่แน่ใจนะฮะก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีตรงนี้นะครับส่วนอย่างเราเนี่ยถ้าเกิดว่าดวงไม่ดีก็อาจจะได้การ์ดไอ้พวกนี้ทุกคนครับถ้าได้ BP 2 อันครับผมนะก็จะลุ้นเงินอันนี้ต้องลุ้นอีกต่อหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ FC 2 ครั้งครับผมนะแจ็คพอต2ครั้งจะได้เป็นทางด้านของมินิแจ็คพอตเนาะก็จะได้ตรงนี้นะครับได้โล่3อันครับผมนะได้ลุ้นการ์ดบวก8ครับผมนะตัวนี้น่าจะเป็นปีหรือเปล่านะครับก็นี่ครับได้ลุ้นการ์ดคลาสใหม่ RTN เนาะ BP 3 ครั้งจะได้ลุ้นเงินตรงนี้ครับผมนะ FC 3 ครั้งจะได้ลุ้น cash ครับผมนะแล้วก็แจ็คพอต3ครั้งอย่างที่บอกครับแจ็คพอตใหญ่ตรงนี้ก็จะออกนะครับก็อันนี้ต้องใช้ดวงนะฮะแล้วแต่ดวงคุณผู้ชมด้วยนะครับส่วนด้านล่างครับผมนะขออธิบายกติกานิดนึงเผื่อใครไม่เข้าใจนะเพราะว่าผมมาดูตอนแรกเนี่ยก็งงอยู่นะครับฝั่งของด้านล่างเนี่ยจะเป็นทางด้านของดาวให้เราเก็บสะสมนะครับคุณผู้ชมครับอย่างอันนี้ผมลองมา1ก็จะได้1ดาวใช่ไหมครับถ้าเราสามารถเก็บสะสมครับของรางวัลใหญ่ก็คือ 1,500 ดาวอันนี้เราต้องเลือกนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าได้ทั้งคู่นะบางคนบอกหูได้ทั้งคู่คุ้มเราต้องเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่าผมได้ 1,500 ใช่ไหมครับเราก็ต้องมาเลือกว่าผมจะเอาการ์ดไอคอนนะครับหรือจะเอาการ์ดลุ้นบวก8ครับผมนะเขาจะให้สิทธิ์เราเลือกโดยการกดเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับก็ตามนั้นกดครับปลดล็อกกี่ดาวก็เลือกของรางวัลได้ตามนั้นเลยนะครับนี้ลอง10ครั้งคุณผู้ชมครับมา มันก็น่าจะยิงเยอะหน่อยคุณผู้ชมครับเรา skip ได้ไหม มันมาทีเดียวเลยคุณผู้ชมครับโอ้โหทำไม10ครั้งมันเกลืออย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลอง50ครั้งบ้างคุณครับ 50,000 cash คุณผู้ชมมา ลองดูครับ จะได้รู้ครับ FC เฮ้ยมันเด้งเข้า FC นะฮะเมื่อกี้ฟึบมาได้การ์ดลุ้นไอคอนครับผมนะกับดาวอีก2ครับ อ๋อเหมือนมันจะไม่ได้เรียงลำดับของรางวัลนะเนี่ยคุณผู้ชมครับเหมือนมันจะคละกันมาเลยป่ะ เหมือนมันจะคละกันมาครับอย่างที่บอกครับ ประมาณนี้ทุกคนครับ50ไปเลยครับผมคุณผู้ชมครับ โอ้แจ็คพอตนี่ต้องดวงดีขนาดไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม ผมกด50แบบเยอะมากนะครับ แต่ไม่ได้เลยครับ แสดงว่าน่าจะออกยากพอสมควรนะสำหรับทางด้านของแจ็คพอตนะฮะ ขนาดแจ็คพอตเล็กผมยังไม่ได้เลยฮะคุณผู้ชม น่าจะออกยากครับ ผมได้ดาวทั้งสิ้นเนี่ย 5,000 ไม่ใช่ 5,000 ดิต้องบอกว่า 1,519 ดาวครับเดี๋ยวผมจะมาเลือกของรางวัลแล้วกันนะครับต่อไปนะครับโอเคเราก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเอาฝั่งไหนนะครับอันนี้ก็ เอาลุ้นแล้วกันเนาะคุณผู้ชม โอเคเราเน้นลุ้นเราเน้นลุ้นครับผมเอาเป็น เอาลุ้นแล้วกันคุณผู้ชมมา เราเน้นแบบลุ้นบวก5แล้วกันนะครับอันนี้เป็นการ์ดดาบร้อยนะครับ22 UCL กับ23ฮีโร่ผมเอา23ฮีโร่แล้วกันนะ15ชื่อเองนะแต่ไม่รู้ราคาจะเป็นยังไงนะครับราคาน่าจะร่วงครับ Best World Cup ครับผมนะกับปีใหม่เฮ้ยผมเอา Best World Cup ดีกว่านะ Best World Cup เนี่ยลุนโดอ้วนนะฮะคุณผู้ชมมา โอ้โหแต่120ชื่อนะครับอันนี้เป็นการันตีบวก8กับลุ้นนะครับการันตีเนี่ยโอ้โห stat น้อยมากคุณผู้ชมครับ เอาลุ้นแล้วกันนะ ลุ้นแล้วกันลุ้นแล้วกัน ตัวนี้เป็นการันตี96บวก15นะครับขั้นต่ำคือ111ถูกไหม นะครับผมเอาลุ้นแล้วกัน99ครับแหมเราสายลุ้นจริงๆว่ะคุณผู้ชม นะครับอันนี้เป็น MC 70เอา MC ครับ ใครแบบจะชอบอะไรยังไงก็อันนี้แล้วแต่บุคคลนะฮะคุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้นะ ไม่จำเป็นต้องเลือกตามผมนะฮะอันนี้ถ้าเอาชัวร์ก็คือไอคอนใช่ไหมผมเอาลุ้นแล้วกันคุณผู้ชมจะได้แบบลุ้นกันสนุกสนุกนะครับแล้วก็รางวัลสุดท้ายลุ้นเหมือนกันฮะ โอเคนี่ฮะสนุกสนุกของจริงคุณผู้ชมครับคลิปนี้ครับถ้าเอาชัวร์ไอคอน20ชื่อเนี่ยน่าจะมีหลักหมื่นขึ้นนะครับ โอเคครับผมของเข้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมได้เท่าไหร่นะเริ่มจากเงินก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับ มาดูกันนะครับผมมีอยู่ 160,000เนาะสำหรับเงินครับ
45,000
ผมได้เงินทั้งสิ้น 140,000โอเคนะครับก็ถือว่าไม่หนีกับกิจอื่นๆเท่าไหร่นะแต่ถือว่าเราเสียไป 9,000 นะครับสำหรับกิจนี้นะจะประหยัดกว่ากิจที่เราเล่นปกติอยู่ 1,000 นะครับผมจะเริ่มจากการ์ดที่มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับยังไงผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมขอสัก50ไลค์ไปไม่ได้เยอะคุณผู้ชมครับ50ไลค์พอนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ22ชิ้นคุณผู้ชมครับไปเลยครับผมคลิปอัดแล้วนะครับสวยงาม มาดูกัน ประเดิมด้วยไฟเลยหรือเปล่าครับ ปีอะไรข้างหลังเฮ้ยปีอะไรวะเนี่ยโอ้ไอคอนครับ ฟื้นมาพาเวลโอ้โหไอคอนเพียบเลยครับ พาเวลเน็ตเวท 7,000 ครับผมนะ มีกราเบียลมาติเนลลี่ครับเอสเซียงฮาวเวตนะครับ ที่เหลือก็ไอคอนประมาณนี้โอ้โหไอคอนเยอะมากคุณผู้ชม โอ้ rate drop ไอคอนดีจัดเลยครับแต่ราคาก็ อ่ะอย่างน้อยก็มีหลักพันอยู่ใบนี้เหมือนไม่ต้องคัดใช่ไหมคุณผู้ชมครับ120ชื่อนะครับเป็น Best World Cup ที่ผมเลือกมานะครับแพงสุดแน่นอนครับโดอ้วนเนี่ยน่าจะมี 200,000 300,000 นะครับที่เหลือก็นั่นแหละครับ ตามลำดับลงมาครับ Best World Cup ครับผมปีนี้ครับ120ชื่อบวก5ครับ ไฟครับผม เยอรมัน เซนเตอร์แบ็กเหรอ ฮุมเมล โอ้โหฮุมเมล 20,000 ครับ แต่มันก็120ชื่อคุณผู้ชม มัชเมล 20,000M ครับ ได้ปะไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมครับ อ่ะมัชชูเมลมาก่อนครับขอเปิดการ์ดเศษอีกนิดนึงนะครับมันมีการ์ดลุ้นไอคอนอีกนิดนึงที่ผมติ๊กไม่หมดนะครับขออภัยด้วยครับมา77ใบนะครับเยอะมากคุณผู้ชมครับแต่อย่างมากจะเป็นบวก4นะฮะไม่น่าถึงบวก5นะ เดี๋ยวมาดูกันครับเป็นลุ้นนะครับ ปีอะไรปี22อยู่ครับเมื่อกี้ ไม่ไฟครับผม ฟึบมาเอ็นคุณครูครับผม 5,000 ครับ โรนัลดินโญ่อะที่เหลือประมาณนี้คุณผู้ชมครับโหต้องย่อยกันยาวผมบอกเลยครับปาแปงครับหรือเดโก้ฟอรัน เท่านั้นที่จะรวยเฮ้ยหรือคาวาโยก็ได้นะ ครับจะได้มาลองครับ มา23ฮีโร่ครับคลาสใหม่ล่าสุดคุณผู้ชม ไฟเฮ้ย เฮ้ย มีไม่ไฟด้วยเหรอ ถามจริง โอ้112ครับ อุ้ยตกใจเลยสะดุ้งเลยเมื่อกี้ต่อไปเป็นลุ้นบวก8นะครับเดี๋ยวใบ MC ผมเก็บไว้สุดท้ายนะเพราะว่า MC เนี่ยมันการันตีนะฮะ ผมจะเอาจากเริ่มจาก stat แล้วกันเนาะอันนี้97นะครับ99อ่ะเดี๋ยวเอา97ก่อนแล้วกันครับมีปี MC ครับผมปี E 21แล้วก็ปี Cap นะครับเป็นลุ้น6ถึง8นะครับก็ผมเลือกใบนี้มานะเลือกมากับมือคุณผู้ชมครับบอกเลยตรงนี้มา ปีแคปไปบวก8มา ปีอะไรครับ E 21ครับผมโอ้โห เตเลมัน99บวกครับผมนะสำหรับใบนี้ครับ L L F A B T B แล้วก็ L N นะครับแหมเห็น L N แล้วแบบอยากได้นะครับ มา มันลุ้นกัน ขอเถอะ ปีอะไรอ่ะ F A ไฟครับผมมา บราซิล แคมกาก้ากาก้ากาก้า โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ไม่บอก8มาพี่ โอ้ ไอ้เชี่ย โอ้โหถ้าบวก820โอ้โห ลิคาโดกาก้าคุณผู้ชมครับ190,000ครับ อือหือ หัวใจจะวายคุณผู้ชม ไม่สุดคุณผู้ชมครับ ไม่สุดครับผม FA ครับ โอ้โหให้ตายเถอะ โอ้ใจแม่งตกอยู่ตาตุ่มเลยคุณผู้ชมครับโอ้โหถ้าบวก8คือจบอ่ะคุณผู้ชมบวก8คือจบจริงอ่ะ โอ้โห อยากรวยคนอื่นบ้าง <laughs> ก็ไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นเขา มาคุณผู้ชม6 ถึง 8ครับไปนี้ ปีอะไรข้างหลัง โอ้โหปีแคปครับ แด็กซ์เลอร์ครับ1,000ครับโอ้โหเบรกความรู้สึกผมเหลือเกิน นะครับ6 ถึง 8ครับขอบวก8ขอบวก8ขอบวก8 มา ลุ้นกันคุณผู้ชม โอ้โห21 21โอ้ ใบแต้มเยอะนะครับใบ1,500กับเท่าไหร่แหละคุณผู้ชมครับ1,500กับ1,200เหรอผมจำไม่ได้นะ โคตรเกลือเลยวะ ขอหลักแสนได้ไหมอะ ขอหลักแสนขอหลักแสนคุณผู้ชมใบสุดท้ายของกิจนี้ครับมาดูกันครับคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ใบนี้ครับมา ลุ้นกันครับ ใบสุดท้าย บราซิลไม่ใช่ครับ ใครอะไวนาดุมเหรอ เซด็อก50,000ครับ เพราะกุลิตไม่ใช่ใช่ไหม โอเค ก็ตามนั้นคุณผู้ชมครับผม ถ้าบุกแปดนี้รวยจริงนะเนี่ยกาก้าเนี่ยเพื่อเผลอนอกได้ด้วยครับ กาก้า190,000ครับผมนะ200,000ประมาณถ้าแบบปัดไอ้พวกหลักพันจริงๆผมว่า300,000ได้อยู่ นะครับผมว่า300,000ได้อยู่ครับแล้วก็เงินได้140,000นะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเพราะตัวหลักพัน2,000ที่เป็นไอคอนหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยผมว่าเยอะมากนะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้ครับผมยังไงฝากกดไลค์กันไปด้วยแล้วกันคุณผู้ชมครับล้าน M ผู้ชมล้าน M นะเว้ยผมไม่เคยเปิดได้ล้าน M เลยตั้งแต่มาทำคลิปเนี่ย โอ้โหไม่งั้นนี่รวยรวยแบบ อยากรวยบ้าง แต่เจมไม่ให้รวย อะไร What ประมาณนี้คุณผู้ชมครับยังไงฝากกดไลค์กันด้วยครับผมนะเจอกันคลิปหน้าครับผมนะคลิปนี้ประมาณนี้